คนที่ไม่มีหนี้เนี่ยสิ่งที่เขาทำเหมือนกันคือเขาไม่จ่ายเกินตัวตั้งแต่แรกเลยครับ คือสังเกตคนมีหนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ติดสังคม นะครับ แบบเห็นคนอื่นมีแล้วเราอยากมีตาม ทั้งที่สถานะของเราตอนนั้นยังไม่พร้อมนะผมมี รุ่นพี่ที่ทำงานในบริษัทนะครับไม่ใช่บริษัทผมนะคือเขาเป็นทำงานเป็นพนักงานบริษัท เขากู้เงินมา 500,000 แล้วก็เอาไปเที่ยวเอาไปซื้อแบรนด์เนมแล้วก็เอาไปกินอาหารหรูๆเนาะ แล้วก็กลายเป็นหนี้เลย 500,000 บาทนะครับ ผมก็ได้คุยแล้วถามว่าพี่ แล้วพี่ไปกู้ทำไม 500,000 อ่ะพี่ แล้วพี่กู้พี่ไม่ได้มาลงทุนเลยนะพี่เอาไปใช้ฟุ่มเฟือยมากนะ คำตอบผมช็อกมากนะครับสิ่งที่ผมได้รับคืออ๋อก็เขาให้กู้อ่ะน้องพี่ก็เลยกู้ ช็อกไหมแบบฮะ คืออ๋อเขาบอกว่าเงินเดือนคุณนะคุณสามารถกู้เงินได้ 500,000 นะคุณกู้ไหมแล้วเพื่อนคนอื่นน่ะเพื่อนรอบตัวเขาทุกคนกู้หมด เขาเลยบอกเอ้ยเพื่อนกู้เฮ้ยเขาให้กู้พี่ก็กู้เฮ้ยพี่ได้เงิน 500,000 พี่ก็ไปใช้เลยแล้วก็ทำงานใช้หนี้เอาเห็นไหมครับตรรกะโคตรแปลกนะครับคือไอ้เรื่องการเงินเรื่องหนี้พวกนี้นะแต่ทรงผมนิดนึงนะ นี่นะหัวแบนนะฮะเรื่องพวกนี้โรงเรียนไม่เคยสอนเว้ยแล้วถ้าเกิดคุณไม่ได้เรียนเรื่องการเงินพวกนี้คุณจะกลายเป็นทาสของระบบทุนนิยมหรือว่าทาสของ สินเชื่อธนาคารไปเลยเพราะ ทาสของบริษัทด้วยนะคือบริษัทอะตั้งใจให้คุณมีหนี้อยู่แล้วเข้าใจไหมบริษัทตั้งใจให้คุณเป็นหนี้เพื่อคุณจะได้ทำงานกับเขาไปตลอดชีวิตคุณมีหนี้เป็นชะงักติดหลังคุณกล้าลาออกเปลี่ยนงานใหม่คุณก็ไม่กล้าถูกไหมครับ เป็นนกลไกที่เขาอยากให้คุณทำงานกับเขาตลอดชีวิตอยู่แล้วนะครับอย่าไปหลงกลนะโอเคเตือนสติกันนะครับ